แร็คหลังคาสำหรับ XPANDER คันนี้นะคะ ติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีดำค่ะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ นะคะ คานขวางที่เราให้คุณลูกค้าไปนั้นเป็นคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สาม สีดำค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ และที่สำคัญทางเราทำยางปิดร่องคานด้านบนและร่องคานด้านล่างให้คุณลูกค้าอย่างสวยสดงดงาม ตามภาพที่เห็นเลยเห็นไหมคะ แร็คที่ดีแร็คที่สวยติดออกมายังไงก็สวยนะคะ คุณลูกค้าหลายๆท่านจะชอบพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทำไมติดแร็ค SCR แล้วรถดูมีมูลค่าเพิ่มจังเลยรถดูดีมีสไตล์รถดูเท่จังเลย เหตุผลคือแร็คสวยติดรถรุ่นไหนออกมายังไงก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ สมเหตุสมผลค่ะ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวทันสมัยเรามีให้เลือกหลายแบบหลายทรงนะคะ เรียนเชิญมาได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาคุณลูกค้าอยากติดตั้งแร็คนะคะ นึกถึงเราเป็นที่แรกได้เลยนะคะ เพราะเราคือราชาแร็คหลังคานะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้นะคะ สะดวกสบายเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ ย้ำนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีดำนะคะ พร้อมด้วยคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สาม สีดำ คานหนาขาตรงรุ่นติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ และที่สำคัญน็อตน็อตที่เราใช้ในการประกอบตัวถาดก็เป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะ หนาแข็งแรงตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ ถ้าไม่ดี SCR ไม่ทำนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง ห้า เก้า สอง สอง หรือ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สี่ สอง แปด เก้า นะคะ เรียนเชิญนะคะ ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ